กลางดึกโรงเรียนเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านทางเดิน ปึ้ง เสียงกระแทกดังมาจากห้องเรียนที่ควรปิดไปแล้ว แก้วที่กำลังนั่งทำงานอยู่สะดุ้ง เธอขยี้ตามองไปรอบๆ ก่อนตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปดู เมื่อแก้วเปิดประตูห้องเรียนออกไฟในห้องกระพริบติดๆดับๆ โต๊ะเก้าอี้เริ่มสั่นเอง ราวกับมีใครบางคนกำลังเคลื่อนย้ายมัน จู่ๆ เงาดำของเด็กนักเรียนตัวหนึ่ง ค่อยๆโผล่ออกมาจากกระดานดำ เธอขนลุกซู่ รีบถอยหลัง ใจเต้นรัว แก้วตัวสั่น ถามเสียงสั่น ผีเหรอ เงาดำนิ่งไป ก่อนจะค่อยๆยื่นมือออกมา แก้วกลั้นหายใจ นึกว่าโดนหลอกเต็มๆ แต่เงาดำนั้นหยิบชีตเรียนขึ้นมาเปิด แล้วจ้องไปที่โทรศัพท์ แก้วขมวดคิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ผีทำอะไรอะ ผีเงยหน้ามามองแก้วพร้อมน้ำตาคลอ ส่งการบ้านออนไลน์อะพี่ อาจารย์ให้ส่งก่อนเที่ยงคืน แก้วอึ้ง เธอค่อยๆหันไปมองนาฬิกา 23 นาฬิกา 59 นาที เฮ้ย เหลือเวลาแค่ 1 นาที ทันใดนั้น ผีตะโกนลั่น เน็ตกากเว้ย ใครมีฮอตสปอตให้ยืมบ้าง แก้วยืนงง นี่มันผีเฮี้ยน หรือเด็กนักเรียนที่ติดเดดไลน์กันแน่ แม้โรงเรียนจะเฮี้ยน แต่ในยุคนี้ แม้แต่ผีก็ต้องส่งการบ้านออนไลน์ให้ทัน